ไหว้ละ บางหมด นี่ใครเดิน ใครเดินมา ฮะ ติดละ อะไร จบเลย เอา ไม่เห็น
คุณย่าสำเร็จการศึกษาระดับขั้นมัธยม ณ โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย หลังจากนั้นได้ศึกษาต่อด้าน Interior Design จาก Parsons School of Design New York ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากจบการศึกษาได้กลับประเทศไทยและเริ่มทำงานที่บริษัท Sweet Home Furniture และหลังจากนั้นได้ไปทำงานที่สถานเอกอัครราชทูตตุรกีประจำประเทศไทยอีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก่อนจะเกษียณมาดูแลลูกหลาน คุณย่าชดช้อยทวีสินได้แต่งงานกับร้อยโทอำนวยทวีสินเสียชีวิตแล้ว และมีบุตรหนึ่งคนคือคุณพ่อเศรษฐาทวีสิน เนื่องจากคุณปู่ร้อยโทอำนวยทวีสินเสียชีวิตตั้งแต่คุณพ่อเศรษฐาอายุได้เพียงสามขวบ คุณย่าชดช้อยเป็นทั้งพ่อและแม่ในคนเดียว เลี้ยงดูบุตรชายคนเดียวจนสำเร็จการศึกษาสูงสุดเป็นผู้นำครอบครัวได้อย่างดียิ่ง เป็นคู่ชีวิตที่ดีของสามี เป็นคุณย่าที่รักของลูกหลานทุกคน
ครับท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพครับ เพื่อกรุณาทราบนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระ